หมามันก็อยากเล่นด้วยอ้าวช่างพร
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่พร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เล็กๆน้อยๆได้นี่
โอ้โห เนรมิต ครัวใหม่ค่ะ เขารีโนเวทใหม่นะคะ สวัสดีค่ะหมี
ช่างหมี
หมีเป็นไงบ้าง
มานี่มา ทักทายกันหน่อย มา มา กระโดด กระโดดขึ้นมา
หมียังไม่ advance ขนาดนั้นมั้ง
มา เฮ้ยเขาเขากระโดด มา
โอ้โห ชงกาแฟแต่เช้าขอบคุณนะคะ มีน้ำตาลไหมคะ
อ๋อ น้ำตาลเหรอ ถามไอ้หมีดูสิหมี น้ำตาลมีไหม
บอกไปปีนเอาเลยเจ้านาย
มีไหมลูก มีน้ำตาลป่ะ
<laughs>
มีป่ะ เดินตรวจตรานั่นเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยกระโดดแล้วเห็นเลยค่ะนี่เนี่ย
ไอ้จ้าไอ้จ้าเอามา
อยากเล่นด้วยแล้วอยากเล่นด้วยแล้ว
ปึ๊บมาเล่นมา ปึ๊บ
พี่
ปึ๊บปึ๊บ
พี่ต้องเคลื่อนไหวแล้วเขาจะกระโดด พี่ต้องเดินเดินแล้วเขาจะกระโดดตาม ไปเดี๋ยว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 
หมามันก็อยากเล่นด้วยอ้าวช่างพร
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่พร
สวัสดีครับโอ้สั่งไงคุณเด้เนี่ยวันนี้บ่แม่นเรื่องเล็กๆน้อยๆได้นี่
สวัสดีค่ะ โอ้โห เนรมิต ครัวใหม่ค่ะ เขารีโนเวทใหม่นะคะ ทำคนเดียวด้วยฮะ เฮ้ย พ่อสวัสดี
ก็เห็นพวกคุณรัชนี เอ๊ะก็โอ้ยคอนกรีตนู่นนี่นั่น
อืม
นะ
เออ
ตีนแตกเออ
เออ ตีนแตกเหิบ
เออตีนแตกครับ อยากให้ปูกระเบื้องเอาตามเสียงเรียกร้องของผู้ใช้งาน ก็ปูกระเบื้อง
ค่ะ แต่มันก็ดีใช่ไหมล่ะ ดีไหมพ่อกระเบื้องเนี่ย
ดี
ดีกว่าปูนใช่ไหมคะ
ก็ทำความสะอาดง่ายนะพ่อนะ
แต่กระเบื้องมันไม่ดีเท่าไหร่
อ้าวทำไมอีกอ่ะ
กระเบื้องเกรดเอที่มันถึงดีอ่ะ
โอ้ยอันนี้ก็ดีพ่อแห้งแล้วล่ะพ่อใหญ่แหวง
อันนี้เกรดอะไรพี่กำภู
โอ้ย <coughs> ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันก็ดีนะผมว่าสวยแล้วนะ
ฮะ
อืม
มา
มันสวยอยู่แต่ว่ามันไม่ดีเท่าที่ควร
เอาอยากได้ดีทำใดล่ะพ่อใหญ่แหวง
มันดีกว่านี้เยอะนะ
ว่าย มันดีกว่านี้มันก็เปลืองตังค์ส่วนตัวพ่อใหญ่แหวง
นั่นแล้วมันเปลืองตังค์กันแล้ว
เออมันเปลืองตังค์ส่วนตัว
อันนี้พ่อได้ไปเลือกเองไหมคะ
ไม่ได้ไปคน
ลายเนี้ย
เจ๊ทรายเขาไปเรียกมา
อ๋อแล้วพ่อบอกงบเข้าไปหรือเปล่าว่าเอาแบบดีๆ
ไม่ได้บอกนะ
พอประมาณพอประมาณ เออ
แล้วลองเหยียบดูหน่อยสิ
นกน้อยทำรังแต่พอตัวตามอัตภาพ
มันก็หยาบดีนะพ่อไม่ลื่น ถ้า เอฟ ซี ได้ดูคลิปก็จะเห็นว่าครัวเนี่ยทำไม่รู้จักจบไม่รู้จักเสร็จ ไม่มีทางจบทำมาครั้งใหญ่ๆเนี่ยประมาณสามครั้ง ครั้งแรกก็คือทำซิงค์ตรงนี้ใหม่ แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ อันนี้ครั้งที่สี่ที่เป็นการเพิ่มเติมคือกระเบื้อง แต่มันก็แปลกนะมันทำได้หมดเลยเนาะ โดยที่ไม่ต้องรื้อโครงสร้างเดิมเนาะ แต่ทีนี้ครั้งที่ห้าเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะเป็นหลังคาเนาะ
นี่อย่างอีก
เพราะว่าตอนนี้ยังมีปัญหาความร้อนอยู่
โอ้ยอยากเย็นมากก็จะซื้อตู้แช่ให้เออ
<laughs> ตุ้งแช่ มีมีของใหม่
โน่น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 
ข้างหลังก็มี
คุณเงยโน่นโน่นคุณเงยโน่น
ไหน
เออจ่ายด้วยค่าพัดลมพัดลมอะไรเนี่ยสั่งสั่งมาเนี่ย
ตัวละสามร้อยห้าสิบอ่ะ
นะ
<laughs> อือหือ
ชิปหาย ว่าแล้ว
อะไรหายคะ
ชิปอ๋อกาแฟเนี่ย
<laughs>
โอ้ย ตั้งแต่เช้าแล้ว
ค่อยๆจัดไปนะคะ เหมือนได้ครัวใหม่เลย อ๋อฉลองครัวใหม่บ่เนาะบัดนี้เนาะปัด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 
เอา ติดพัดลม <coughs>
ฉลองครัวใหม่
ติดพัดลมข้างบนแล้วยังมาตั้งพัดลมข้างล่างอีก
ไม่เมื่อกี้มันได้เปิดนี่
เอาเหอะเอาเหอะ เปิดไปเหอะพัดลมไม่ไม่กินไฟ <laughs> กินข้าวแซ่บเนาะครัวใหม่เนาะตา
อืมก็แซ่บอยู่
เออนี่จะบอกว่าฝีมือรัชนีนะคะวันนี้ ผัดบวบค่ะเอาเป็นเมนูกันตายไปก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ครัวใหญ่กำลังมา
คุณรัชนี กลัวใหม่กว่าจะได้กินข้าวเช้า
สิบโมง
ช่างอ่ะสิบโมงดูสิตื่นขึ้นมาก็ทำงานเลย
ยาแนว
เออ ดูปูพื้นเนี่ย
<laughs>
โอ้
เออรายละเอียดมันเยอะเนาะช่างเขาละเอียดไงเขาต้องเก็บรายละเอียดส่วนพวกเราก็เอาหม้อเอาชามไปล้างกันเห็นไหมคะนู่นค่ะขนออกไปล้าง
ย อืม
เออวันนี้คนน้อยนะมาทำวันคนน้อยนี่มันเหนื่อยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวการเลยแหละ
ฮะ เออไม่น่าน่าจะเกณฑ์มาวันที่ลูกหลานเยอะๆนะช่วยกันคนละไม้ละมือ ตอนนี้มีอยู่แค่นี้จริงๆนะสี่ห้าคน โอ้โห
ทำงานกันแต่เช้าอ่ะ
พี่สายกลับไปแล้วพี่ลานไปแล้ว หลังจากปูกระเบื้องเสร็จก็ไปเลยนะคะก็ทำความสะอาดด้านบนบ้านไว้ให้ อ่ะเด็กขั้วใหม่กับฉลองเสนาของเฮา
เมื่อวานไม่ได้ปูด้วยนะ ตลาดเนี่ย
อ้าว
ทำไฟนะกระตาลิน
อ๋อมันมีติดติดไอ้นี่ใช่ไหม
เออ
ติดไอ้นี่ไงติดพัดลม
งานเร่งงานด่วนสารพัดงาน งานหลายเนาะ ดีแล้วมีงานให้ทำ
หิ้วพรุงพรังเลยนะคะ
เอาช่างพร เสร็จแล้วเหรอ เหรอ อ๋อ เอ้าช่างสำราญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปยังไงมายังไงแล้วครับ
พามาส่งแม่ครัวครับ
พาแม่ครัวมา เอ้า พาแม่ครัวมา
อืม
โอ้ยตั้งแต่เช้าแล้วยังมาเฮ็ดมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้นะ
อ๋อที่แล้วเดี๋ยว้นี้
โอ
ไฟมันแห้งอยู่เนี่ย
สงสาร
ปาดงานช้างงานช้าง โอ
จะได้ครั้วใหม่นะตาโอ้ดูท่านั่ง
พ่อมีเขียงอันใหญ่มาให้ด้วยนะ
ยังอะไร
เขียงเนี่ยพี่พรพี่พร
พี่พรพี่พร
ยกมาให้แกดูหน่อย
ต้องต้องใช้หนึ่งคนหามอ่ะ
เขียงเขียงอย่างใหญ่เขาเรียกไม้อะไรนะไม้ไม้ไม่
ไม้เข่ง
ไม้เข่งว่างั้น พี่พรรู้จักไหม อ่าเอาให้
รู้จัก
ไม้เข่ง
พ่อดูพ่อดู นี่ไง
ตามาเบิ่งนี่ตา
นั่นนะ
ไม่ใช่เงินไม่ขามเท่า
ไม่เข่ง
ไม่เข่ง
เออพ่อเรียกถูกเลยไม้เข่ง เออ
มักบ่ใหญ่บ่
ให้ดีโพด
เออฉลองเลยบ่
ซับยังล่ะฮะนี่
เนื้อแล้ว
ก็แล้วแล้วแต่แต่เจ้าแล้วเอ้า
มีเนื้อมีเนื้อมากบ่ล่ะ
อ๋อลืมเลยพ่อใหญ่แหวง
เนี่ย ซื้อเขียงบ่ซื้อเนื้อมันจะได้สับจักเทื่อหรือ
แน่
โอ้ย
อ๋อเป็นจังสันอีกเจ้าก็ได้
เออ
เอ้านั่นเนี่ยมันจะได้สับมันเนี่ยบ่มีเนื้อ
ตายตายตาย <laughs> หิวเนื้อแล้วเด้นี่ติเฮ็ดงานหนัก
โอ้
เฮ็ดงานหนักเฮ็ดงานหนักงานใหญ่
โอ้ย
ลุกก็บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
พ่อ นี่มีอีกอันหนึ่ง นี่ของฝากพ่อใหญ่แสวงโอ้ยงามบ่
งามอยู่
นี่
แต่ว่ามันบ่ได้ใส่แล้วเนี่ย
ใส่ตัว
เอามันดีโพดมันใส่ไหน
โอ
เอาไม่มีงาน้ไม่ได้ใส่ละติใส่ดูคอนเสิร์ตก็ได้พ่อ
เดี๋ยว เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยงามปะยัง
เนี่ยใส่ซมคอนเสิร์ตนะ
เพี้ยเพี้ยเพี้ยงามบ่เนี่ยโอ
งาม้งามครับงามครับ
อุดรได้ตานาคานาคา
เออเสืออุดร อ่าเดี๋ยวพับไปให้นะ
ไหนโซ่โซ่บังกันนะโอ้โอ้แต่งามจริงนะสวยจริงเนาะ
เฮ็ดงานแล้วกันพูนะ พูนะพ่อใหญ่แหวง
เขาหนุนไหลน้ำเด้
พูนะ
เนี่ยเขาใส่ฟองน้ำที่ไหลด้วยพ่อ
สีงามคักกันเนาะ
เออ
แต่ว่างามคักอยู่มันคือบ้านนอกว่ะ
ไว้
เฮ้ย
มันบ่มันเสียเพชรบุรีด้วยนี่
อ๋อไม่เอาอีสานบ่บ่เอาไทยอีสาน
พอมันพอมันคนเพชรบุรีเด้
เออพ่อไม่ใช่คนอีสานนะติ
เออ
โอ้จังสันสิ
<laughs> ตอนนี้ย้ายแล้วติ
ย้ายแล้วโอ้ยจังสันสิ
เออมันต้องใส่อยู่อีสานติตา
คันใจอยู่อีสานแมนอยู่นั่นเห็นคนอีสานใจแบบนั้นก่อน
อืมมาที่นี่คักมาบานนี่ คนเพชรบุรีต้องใส่ลายอะไรอ่ะพ่อ
เพชรบุรีเขาใส่เสื้อลายธรรมดา
อ๋อ
แต่ว่ากางเกงยีนทอนล่ะ
อ๋อต้องนุ่งกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตเนาะ
เออเสื้อเชิ้ต
เอาละสิกำภูตีโจทย์ผิดเลยผิดถนัดเลย
บ่ผิดดอกก็นุ่งได้อยู่นั่นก็ได้
เออ เดี๋ยวใส่ไปเที่ยวสุรินทร์ก็ได้ตา
เออไปทางพุ่นแมนอยู่
อืม
ผมหลายใจที่ไหนอยู่สุโขทัยก็มีแค่น้องเหมียว อย่าได้ใส่ร้ายระรานอยู่มุกดาหารก็มีแค่น้อง
เอาละค่ะเหลือขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นนะคะก็คือจัดของเข้าที่ มันจะเหลือมันจะขาดยังไงเดี๋ยวไปดู
คนชื่อคน
จะเปิดขนาดไหน
เดี๋ยวตู้เย็นอาจจะต้องเปลี่ยนมุมใหม่นะคะ
ฮะ ตู้
แล้วตู้กับข้าวก็อยู่ยังไงดี
ตู้มันมันมีไอ้นี่โชว์อยู่นะ มันต้อง เอาตู้มาบังตรงนี้เลยก็ได้
อ๋อเข้าที่แล้วนะพี่เพชรนะ แม่ครัวก็ลุยได้แล้วนะคะ ครัวเครือยืนสบายขึ้นไหมคะ
สบายขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ค่ะสบายเท้า
รู้สึกว่าสูงขึ้นนิดนึงอ่ะ
เออ แม่ครัวบอกว่าไม่ต้องเขย่งแล้ว
ใช่ใช่เออสูงขึ้นเลย
เออนี่เราใช้วิธีการปูกระเบื้องหนุนขึ้นเรื่อยๆนะคะเห็นไหมระดับหม้อได้แล้วมองเห็นหม้อแล้ว
ได้เลยอ่ะ
ใช่เลยอ๋อ
ได้เลยขึ้นขึ้นมาหน่อยได้เลย
อันนี้ก็ทำอาหาร
อือฮะ
ได้ตามปกติแล้วนะคะมีความเย็นเห็นไหมระบายอากาศ
ใช่ใช่
โอ้โห สรุปจบนะคะหมดไปกี่หมื่นไม่รู้นะเดี๋ยวไปถามเจ้าของบ้านก่อน เห็ดอย่างน้อบัดนี้น้อ
แกงฟักให้พ่อใหญ่แหวง
โอ้โห อันนี้มันโอ้โหฟักอะไรมันใหญ่ยาวขนาดนี้
โคตรฟัก
โคตรฟักเหรอคะ
ฟักแฟ
นี่ขนาดตัดออกมาแล้วนะคะ
ไม่แก่มากนะ
อืม
อืม
ไส้มันน้อย
ไส้ฟักนี่ทิ้งใช่ไหม
ทิ้งค่ะ
อ้าวฉลองครัวด้วยเมนูแกงสักหนึ่งแกงนะคะ วันนี้แม่ครัวเพชรตั้งกระทะ น้ำเดือด แล้วก็นี่เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมขึ้นมาเชียว ปั้นหมูสับลงไปดังนี้เรายังเดาไม่ออกนะคะว่าเขาจะฉลองครัวด้วยเมนูอะไรนะคะยังนึกไม่ออกเลยเนี่ย อ้าวเอ๊ะต้มจืดก็ไม่ใช่เนาะ ทำโจ๊กก็ไม่เชิงเอ๊ะ เนี่ยค่ะเขาปั้นหมูอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อืม มาแล้วค่ะเฉลยแล้วค่ะว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ แกงฟักนั่นเอง จริงๆแล้วแกงฟักเนี่ย จะใส่ไก่ก็ได้นะคะก็จะเข้ากันมากเลยแต่วันนี้เราไม่มีไก่เราก็ใช้หมู อ่าสักครู่หนึ่งนะคะ อืมหอมแล้วค่ะแต่ว่าถ้าจะหอมกว่านั้นก็นี่เลยค่ะน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะ แกงแบบนี้ ใช้ได้เลยต้มยำตำแกง ได้ทุกเมนูอร่อยจริงๆ หอมกว่าเดิมอีก อือหือ นี่แหละค่ะเมนูฉลองครัวใหม่นะคะ <laughs> จะเรียกว่าครัวใหม่ได้ไหมเนี่ย <laughs> รีโนเวทใหม่นะคะทำอีกทีก็โอ้โห ตาได้อะไรมา
ไปให้ยัง
ผักมากินกับลาบ
เอาลาบอยุใส่
เอาได้ยินได้ยินว่าจะทับลาบเหรอได้ยินว่า
เอ๊ะได้ยินว่าจะทำลาบ <laughs> เห็นไหมเขาฉลองครัวใหม่เนี่ยเขาจะกินหลายเมนูนะแม่ครัว
ว่าได้ยินว่า
โอ้จะกินลาบอีกบ่
อ่าจะกินลาบ
อืม
กินคันบ่ทันเฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดแกงฟักให้
เออ
เออ
กินนี่
แกงก็กิน
แกงฟักก็กินมาสั้นโอ้พ่อเป็นคนง่ายๆ
โอ้เดาว่าถูกด้วยหรอเดาเขายังไง
อืม
เอ้า พอได้ยินพอได้ยินมื้อเช้าเนี่ย
พอได้ยินข่าว
ได้ยินว่าจะทำ
ข่าวที่ออกทางวิทยุว่ารัชนีจะทำลาบอย่างนั้นใช่ไหม
จะจะทำลาบสักหน่อยว่าอย่างนั้น
พ่อเชื่อไหมเขาทำแล้วแล้วเขากินหมดแล้วด้วย
เฮ้ย
เออ
<laughs> ตาย
ทำเองกินเองนักเลงพอ
ทำเองกินเองหมดเกลี้ยง
โว้ย
<laughs> เดี๋ยวทำให้ใหม่
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
เอาเดี๋ยวชิมฟักหน่อยค่ะคุณตา
เขายังไม่ได้ใส่เกลือใส่อะไรเขาใส่น้ำปลาร้าไปอย่างเดียว เพื่อบ่ถึกใจ
อืมใช้ได้
ใช้ได้
พ่อไป
ใช้ได้ใช้ได้
พอแล้วเนาะ
ใช้ได้ตัว
ใส่ได้ใส่ได้นี่แสบเพื่อบ่แสบเอาให้แน่
เนาว่า เนาเนาว่าให้กินจืดเนาะก็ใช้ได้ตัว
ฮะ
โอ้ประชดประชัน
อันนี้คือยังยังจืดอยู่ว่างั้นเถอะ
เนี่ยให้กินเจือ
ไม่จืดหรอกพอดีเลย
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องใส่เติมแล้วให้กินให้เขากินจืดจะได้ซดน้ำได้เยอะ
โอ้ยเนี่ยผักติ้วที่ปลูกไว้เนี่ยพ่อไปเก็บมาเนี่ยอย่างละเล็กอย่างละน้อย
นี่ นี่ก็ใบลิ้นฟ้า
ฮะ
มาแต่
ใบ
ใบลิ้นฟ้า
ใบลิ้นฟ้าก็กินได้ติพ่อใหญ่
ห้วยก็กินได้แต่เนาะกับลาบเนาะ
เอาผมนึกว่ากินได้เฉพาะไอ้ หมากมัน
โอ้ยมาใบมันมันแห้งแคบนะ
อุ้ยแต่
ค่ะ
ใบลิ้นฟ้าเหรอเออไม่
บักลิ้นฟ้า
ใบใบ
ต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ
ใบต้องกินกับลาบงัว
ต้นเพกา
เออเพกานะ
กินกับลาบงัวนะตาเนาะ
ไม่ใช่คือเคยเห็นแต่กินไอ้ไอ้ไอ้ฝักมัน
โอ้ย
ฝักยาวๆน่ะ
ใบก็กินได้อย่างดี
เลอ
ใบก็ได้ว่างั้น
เออโห
ทำไมตาแหวงชอบแกงฟักก็ไม่รู้เนาะ แกงฟักฟักทองอะไรเงี้ยชอบเนาะ
พอรอบุญบ่หรอ เมื่อก่อนเนี่ย คันบ้านใดเฮ็ดบุญกฐินเนี่ย
อืม
ต้องมีบักฟักไป
อืม
บ้านละเก้าหน่วยสิบหน่วยมันแต่ก่อนปลูกฟักกันเด้
อืม
บ้านหนองกกปะท้ายปลูกตะฟักบ้านสมป้อยเฮ็ดบุญกฐินเก่าไป
อื
อืม
บ้านหนองกกเฮ็ดบุญกฐินบ้านสมป้อยเก่ามา
ม อ๋อ
สมป้อยกุฤษีโคกจิกโอ้ย
ก็มาจำแม่น
ไปบ้านใดจีนตั้งแต่บักฟัก
มันก็เลย
เออ
กับแกงไก่แกงปลา
อร่อย อ่า
แกงปลาใส่ปลาเข็ง
เออจริงนะ
ปลาเข็งไปจับเอากับทงหน้าพุ่น
งาม
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลไกล กอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัว